ปลากินตอนแดดร่มแบบนี้ด้วยนะค่อยชั่วหน่อยด้วยตัวนี้น่าจะมีไซส์อยู่ ดูจากปลายคันแล้ว มันสวายว่ะ อันนี้อะไรอ่ะ กระดิ่งไปนู่นแล้ว เดี๋ยวผมแป้งรุด ยกไม่ได้ยกหลุดแน่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Animal Presents นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดนะครับ กำลังเดินเข้าไปหมายตกปลานะครับทริปนี้นะครับทริปเร่งด่วนนะครับ พอดีนายโยนะครับโทรมาชวนผมนะครับตอนเที่ยง ก็ไม่ได้เตรียมของอะไรเลยครับก็ของมาอยู่บนรถอยู่แล้วนะครับก็ซื้อเหยื่อลำกับขนมปังแล้วก็ขับรถออกมาเลยนะครับมาที่หมาย ตอนนี้ก็เพิ่งเดินทางมาถึงหมายนะครับเดี๋ยวเราไปดู สภาพหน้าหมายหน่อยว่าเป็นยังไง
Let me take you for a ride, dancing with the lights.
หมายนี้นะครับเป็นหมายพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ พอดี รู้จักกับเจ้าของแล้วนะครับก็เลยขอเขาเข้ามาตกปลาที่นี่นะครับ พอผมเลี้ยวเข้ามาเนี่ยผมก็คุ้นเลยนะเพราะผมเคยมาตกปลาใกล้ๆกับโซนนี้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อยู่แถวๆตรงนู้นนะครับเลยไปตรงนู้นมันจะเป็น เอ่อวัดใหญ่สว่างอารมณ์นะครับผมเคยไปตกปลาตรงหมายใกล้ๆกับวัดใหญ่นะครับอยู่ห่างจากจากตรงนี้ประมาณสักสองร้อยเมตรได้ครับมองเห็นอยู่ แล้วก็โซนนี้น้ำค่อนข้างแรงครับดู นโยตีคันทิ้งไว้สามคันนะครับ คันโก่งเลยทีเดียว ตีไกลไม่ค่อยได้นะครับหมายเพราะว่าน้ำแรงมาก นี่เขาตี ตีไปยิ่งยิ่งตีไปไกลมันก็พัดเข้ามาอยู่ดีนะครับแล้วก็จะติดขยะด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ เวลาค่อนข้างน้อยนะครับวันนี้ ตอนแรกนโยนัดเอาไว้นะครับว่าจะมาตอนเช้าแล้วอยู่ๆก็กระทันหันเลยนะครับคงมาตอนเที่ยง ตอนนี้ก็ บ่ายสองสิบห้าแล้ว กว่าจะได้กว่าจะเตรียมตัวอุปกรณ์เสร็จก็น่าจะได้ลงประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง เดี๋ยวดูครับตกยันฟ้ามืดครับทริปนี้ว่าจะได้ปลาได้ตัวหรือเปล่า กับหมายแม่น้ำเจ้าพระยาปากเกร็ดครับผม และเหยื่อที่เราใช้ในทริปนี้นะครับผม ก็ทริปนี้เร่งด่วนนะครับ ออกจากหน้าปากซอยบ้านมาก็แวะร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับ ซื้อขนมปังกับลำมา อย่างละถุงนะครับ เออใช้เป็น ขนมปัง ขนมปังปั่น หนึ่งถุง แล้วก็ ลำนะครับ ลำเดี๋ยวนี้เขามีเป็นโอ้ย กินเหรอ ระหว่างกำลังผสมเหยื่อครับ ปลากิน เบ็ดพอดี ติดเปล่า หมดแล้วให้ติดกระดิ่งไม่ยอมติดกระดิ่ง ไม่ลุ้นนะ เผลอหลับไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย นี่ เดี๋ยวค่อยไปดูส่วนผสมใหม่ดูดูปลาก่อน นี่ ปลากินตอนแดดร่มพอดีด้วยนะค่อนชั่วหน่อย หน้าหมายมันค่อนข้างสูงนะครับเราต้องวัดดวง สวิงในช้อนไม่ถึงอยู่แล้ว เราต้องอาศัย ยกขึ้นมานะครับ ถ้าตัวไซส์ใหญ่ๆนี้ก็จะยกลำบากหน่อย หมายนี้ก็เป็นตะกกรับแขกนะครับ ตัวดีด้วยนะตัวโตด้วยตัวนี้น่าจะมีไซส์อยู่ ดูจากปลายคันแล้ว วิสวายว่ะ นั่นเรียกอะไรอ่ะ สายุเหรอใช้อะไรอ่ะ ขนมอ๋อใช้อ๋อขนมปังร้อยมาลัยครับ นี่นโยใช้เป็น <laughs> ขนมปังร้อยมาลัยเดี๋ยวผมลงช้อนให้เดี๋ยวผมลงช้อนให้ โอ้โห ฮะเดี๋ยวลงช้อนให้ ประเดิมตัวแรกครับ ก็รอสายอยู่ พอดีผมติดเอ่อสวิงมาพอดีนะครับ เอ้ยชิบโอ้โหให้ให้ดินยุบดินยุบ อันหนึ่งอันหนึ่ง สายยู อืมอ่ารับขึ้นมันเอาไม่ได้เว้ย นี่ครับ โอ้โหดินแม่งอย่างเละ อันหนึ่ง นี่ครับ ตัวแรก กินร้อยมะไลครับ หัวเชื้อมั่วซั่วน้ำโยบอกว่าผสมมามั่วๆผสมแบบไม่มีสูตร <laughs> แต่ยูไซส์สวยเลย เฮ้ย อ่ะ จริงๆยกได้แล้วเนี่ย แต่เสียวค่าเสียวกิ๊บแตกเสียวกิ๊บระเบิดกิ๊บแม่งเล็กไปหน่อย
เดี๋ยวเบ็ดก็เล็กด้วยเนี่ย
เหรอ
เออใช้ตัวเบ็ด เบ็ดขาวธรรมดาเนี่ย
โอ้โหตัวแรกได้สายยูแล้วนี่ก็คิดว่าตะโกกมันคันมันโน้งๆ เอาเรื่องว่ะ ตีไม่ไกลด้วยนะตีใกล้ๆเนี่ยครับ อุ้ยโลได้เนี่ย
ได้ได้
โลนิดๆตัวนี้น่าจะประมาณสักโลหนึ่งโลสอง นี่ สายยูตัวแรกครับกินร้อยมาลัย สวยงาม เรากลับมาผสมเหยื่อกันต่อครับเมื่อกี้ ปลากินพอดีนะครับก็เลย ต้องไปถ่ายปลาก่อนนะครับเป็นปลาสายยู หลังจากขนมปังนะครับ ก็เป็นลำนะครับลำเดี๋ยวนี้มันมีเป็นแพ็กเกจ เล็กๆอย่างนี้ด้วยนะครับสำหรับคนใช้ลำไม่เยอะ อย่างเงี้ยห่อละสิบสองบาท กำลังดีนะครับแต่ผมมีลำเก่าที่ตกจากเหลือจากที่ตกรังสิต ใช้อันเก่าให้หมดก่อน แล้วก็ใส่ไปอีกสักถุงนึงครับ ถุงเล็ก ถุงนี้มันประมาณกี่กรัมเนี่ย อันนี้สามร้อยกรัมนะครับถุงเล็ก เพิ่มมาอีกสักถุงหนึ่ง ผสมยากนิดนึงนะครับ ถังเล็ก ไม่ได้เอาถังใหญ่มานะ แล้วก็ตามด้วย หัวเชื้อไผ่เขียวของจินดามณีนะครับ ใส่ไปก่อน หนึ่งซอง ใช้สองซองเลยนะครับ เหมือนเดิมครับสูตรเดิม สองซอง โอ้โหไม่มีน้ำมีปะ
เนี่ยสั่งให้ได้เลย มีถังอยู่
โอเคถังเชือกถังเชือกใช่ไหม
ใช่
อืม
เอาไว้แล้ว
คลุกให้มันเข้ากัน แล้วก็เหมือนเดิมครับมะพร้าว มะพร้าวแห้ง ลมแรงไหม สักสามกำมือ สีมาแล้วครับสี สังเกตสีจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วครับ เสร็จแล้วก็เติม น้ำเข้าไป นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เหนียวนิดนึงนะครับ น้ำแรงมากครับตรงนี้ ผสมน้ำให้มันเหนียวเหนียวหน่อย ประมาณนี้ หอม หอมใช้งาน แล้วชุดอุปกรณ์ใส่หน้านะครับ ที่ใช้ในทริปนี้นะครับ ตะกั่วใหญ่ๆเลยนะครับร้อยกรัม แล้วก็ตะกร้อยังมีตะกั่วข้างในด้วยนะครับ ตัวเบ็ดนะครับสองตัวทริปนี้ใช้เป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับผม ของจินดามณีเบอร์สิบเอ็ด ผมจะเกี่ยวเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ แทนเม็ดโฟม เอาเบ็ดตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ มาใช้เป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์เกี่ยวนะครับ เพิ่งมาเปลี่ยนใจตอนนโยได้สายยูเมื่อกี้นะครับ เพราะว่านโยใช้ร้อยมาลัย ผมเลยไม่ใช้เม็ดโฟมแล้ว ใช้ฟาร์มเฮาส์แทน แล้วก็ตะกร้อนี่เหน็บตัวหนึ่งแล้วก็ห้อยตัวหนึ่ง ประมาณนี้ครับแต่น้ำมันลึกนะเราโยนไกลมากนะ
ถอยถอย
ตอนนี้ผมก็ลงคันเบ็ดลงไปครบแล้วนะครับสามคัน กว่าจะทำอะไรเสร็จก็ปาเข้าไปสามโมงครึ่งนะครับ ไม้แรกที่ลงไปนะครับสามโมงครึ่ง ตอนนี้แดดก็ไล่แล้วนะครับ แดดไล่จนเอ่อหมดตรงที่เราตีแล้วทีนี้เราก็อยู่แบบร่มๆแล้วครับ สบายๆแล้วครับ อากาศถึงจะร้อนแต่ก็มีร่มให้หลบเงานะครับ หมายนี้ค่อนข้าง work เลยนะครับ เสียดายที่มันเป็นหมายปิดนะครับ ก็นานาที่ดูคลิปก็เข้ามาตกไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าบริเวณรอบๆนะครับ เนี่ยสองข้างทางนะครับ มันตกได้นะครับเนี่ยอย่างตรงด้านซ้ายเนี่ยก็มีนานานั่งตกอยู่บนโป๊ะตรงนู้นนะครับ กลุ่มหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ โป๊ะฝั่งนู้นนะครับ ก็มีคนตกปลานะครับ รวมถึงถ้าเลยไปหน่อยนะครับ ทางด้านซ้ายทางนู้นเอ้ยทางด้านขวาทางด้านนู้นนะครับ ก็เป็นไหมไหมดังนะหมายนั้นผมเคยไปทำคลิปอยู่นะครับ หมายตรงวัดใหญ่สว่างอารมณ์นะครับ ตรงนั้น ปลากินดีมากครับปลาตะโกกไซส์สวยๆนะครับ ครั้งที่แล้วไปก็ได้มาสิบกว่าตัวนะครับ ที่หมายนั้น ตอนนี้มาลองหมายตรงนี้บ้างนะครับ ก็อยู่บริเวณใกล้เคียงกัน หมายสวยมากครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวรอดูผลงานครับทริปนี้จะเป็นยังไงครับ น้ำค่อนข้างแรงครับ ลงไปสามชุด นี่ วางห่างๆกันเลยนะครับ เพราะวางใกล้กันไม่ได้นะครับ เอ็นมันไปพาดกันนะครับ ยังไงเราติดตามรับชมครับผมว่าจะเป็นยังไง
ยังไม่ใส่หัวเกียร์ครับ
โอเคนี่หลังจากนโยนะครับ เอาสายยูขึ้นมาตัวหนึ่ง ก็เลยคิดว่ามันมีสายยู ลงทุนไปซื้อไก่ยอมานะครับ ผมก็เลยลองเพิ่มชุด ร้อยมาลัยไก่ยออีกสักชุดหนึ่งเผื่อจะฟุกได้สายยูไซส์สวยๆ แต่ว่าตัวไก่ยอมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เราไม่ได้พกมีดมานะครับ เราใช้กรรไกรตัด มันก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปลองดู ร้อยมาลัยไก่ยอ อืม เทสแล้วอร่อยด้วย <laughs> รสชาติใช้ได้ อืม
อืม
คนที่ดูสองชั่วโมงตอนนั้นอ่ะ คือก็ดูหลังโลไปเนี่ยไอ้เนี่ยสี่ชั่วโมงเนี่ยเป็นภาพที่เขาตัดไปไม่ได้มีไม่ได้อยู่สองชั่วโมงนั้น
ครับ อ๋อ
ตบปะไม่ใช่
อุ้ยอุ้ย โอ้ยเข้ากล้องด้วย
กระดิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้ยตายกล้อง
ข้างในครับมาแล้วตายไปแล้ว
วัดที่ไรกระดิ่งแม่งไปทุกทีเลย
กินไหน
โหใหญ่ด้วยโย
ฮะ
ใหญ่ด้วย
เอาสวิงไหม
ก่อนเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันเกี่ยว โอ้โหช้อนยังไงวะเนี่ยดูเอาตรงถือหน่อยถือกล้องมาให้ตรงตรงปลาหน่อย
นี่ครับ
จะช้อนยังไงดูดิ โอ้โหตัวเป็นโล
เดี๋ยวนะ
เห็นไหม
เดี๋ยว
ข้ามไปเลยไม่ร่วงหรอกไถ ยกข้ามไปเลย ดู ตะโกกไซส์นี้
ดูครับ ยังไม่รู้นะครับว่าจะเอาขึ้นยังไงครับผม
เดี๋ยวไปขึ้นทางโน้นดีกว่ายกหลุดแน่
ครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่
ตอนนี้นาดีกำลังเดินไป
เอา ไงดูเนี่ย โยกไปทางนู้น <laughs> ยกไม่ได้ยกหลุดแน่ โอ้ เออฝากหน่อยฝากหน่อย แล้วมันไม่ค่อยจะมีไซส์เล็กๆนะที่เนี่ย ตัวเบิ่มๆงั้นเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อยู่ปะ เรียบร้อย ไม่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 มีคลิปนะต้องกดเลย ไม้หนึ่งตัวครับผม แต่ละตัวนี่ โอ้โห ตัวนี้ตะกกน่าจะไซส์โล เดี๋ยวรอตอนนโยเขาเอาขึ้นมาให้ว่าเป็นยังไงตัวนี้ มาแล้วครับ มารับแขกครับตะโกกตัวแรก มาถึงไซส์นี้เลย ตัวนี้เท่าไหร่นะโย
น่าจะโล
โลนึงได้นะ
ได้ครับ
โอ้โห แลกไปกับกระดิ่งหนึ่งอันครับบินเข้าป่าไปเรียบร้อย สวยๆเลยเวลายังพอมีครับตอนนี้ประมาณ จะห้าโมงแล้ว
ห้าโมง
ห้าโมงห้าโมงครับ
เดี๋ยวเราจะอยู่ยันฟ้ามืดเลย เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันมืดแค่ไหนมืดที่พอจะตกได้ต่อหรือเปล่านะครับ
เดียวเดิน
พี่เดียวครับ
ไอเหลี่ยมอ่ะ
แกอินดี้
มันนอนตรงเนี้ย
โอ้ยไอ้นี่นี่
อันไหน
อะไรวะ
นี่เหรอ นี่เหรอ
ลอกเลมอนอ่ะ
อ๋อ ดึกๆเหรอ
อืม
กระดิ่งไม่ดัง เออ
อืมอืม
ไม่กล้าวัดแรง
เดี๋ยวก็ดึงหาย
เดี๋ยวก็ดิ่งไป เฮ้ยโห ไม่ใช่ปลาแล้วมั้ง
ถึงไง
แต่มันเหมือนมันเหมือนปลานะ
เออ กินผมว่าป่านะ เฮ้ยปลาดิ
เหมือนปลานะ
ยกแม่งเลยคัน
เออ
นะ
เออ อยากให้แม่งเลย แต่เครื่องเดียวครับผม
ยา ใส่นี้ยังพอยกได้ มาอีกแล้วครับตะโก โอ้ นี่ครับ มาอีกหนึ่งตัวนะครับตะโกก ตัวนี้น่าจะประมาณสักสี่ขีด ติดสองเบ็ดก็เลยยกขึ้นมาเลยนะครับ สูงประมาณสักสี่เมตรได้ไหม ได้นะ
สามเมตรนะ
อ่าแต่ว่าถ้าไปช้อนก็ลำบาก
สามสี่เมตร
นี่มาจริง
สงสารอาจารย์โย
เออ โยนยกแม่ง ตกปลาอะไรครับผม ตกปลาอะไรครับ
หย่อนแบบเกียร์ตีเหยื่อปลอม
อ๋อเตียปลอม
ได้ไหมพี่ จัดบ้างไหมครับ
ไม่เลยมันมีแต่กัดปลาอื่นกับนกกระยางไล่จิก
อ๋อครับ
ได้ไหม
โยนไกลไปวะ เมื่อกี้โยนไกลๆแม่งกินโยนโยนไกลๆโยนไกลไปวะ เฮ้ยเอาสาวไว้คันสามเอาไว้ นั่นไงไม่น่าทักเลยนะ ติดวะ เฮ้ยไม่อยู่เฉย
อันนี้อะไร
อันนี้คือไม่ติด โอ้น่าติดอ่ะไม่น่าลอยสักทีนึงนะ ยิงดังแป๊ด มาอีกหนึ่งตัวนะครับก่อนฟ้ามืดครับ
ต้องซื้อไปเปลี่ยนใหม่
ฝีมือนโย
โดนอะไรมา
ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะครับ ฟ้าใกล้จะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวเรา มาถ่ายผลงานปลารวมก่อน ก่อนที่ว่ามันมืดแล้วมันจะมองไม่เห็นนะครับ ถ่ายให้ดูกันก่อนนี่ ตะโกกไซส์สวยๆครับตัวหนึ่งแล้วก็ ปลา สายยูนะครับ ไซส์เท่ากันเลยสองตัว ประมาณโลกว่าๆแล้วก็จะมีตะโกก ไซส์สักสี่ขีดตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวน้อยอีกตัวหนึ่งนะครับ มีดึงๆอยู่ครับ ว่าติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะตกกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะถ่าย ภาพชัดๆไม่ค่อยเห็นแล้วเพราะฟ้ามันเริ่มจะมืดแล้ว